สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณบอสนะคะ หรือน้องบอสของเรานะคะ ศุภกิตติ์นะคะ วันนี้ก็เราฝึกกันมาได้ประมาณถึงครั้งที่
สาม
26 แล้วค่ะ
ครับ
นะคะ น้องบอสนะคะ ขออนุญาตเรียกเป็นน้องบอสนะคะอันนี้อายุประมาณ
25 ปี
25 ปีนะคะ มาด้วยปัญหาสายตาสั้น เดี๋ยวถามเขาดีกว่าว่ารู้จักที่นี่ได้ยังไง แล้วอะไรทำให้สนใจมาฝึกค่ะ
ก็รู้จักจาก Channel YouTube Channel จาก
Face YouTube ใช่ไหมคะ
น้ำหวาน
อ๋อ น้องน้ำหวานนะคะ
ใช
ที่เป็นนักศึกษาตอนนั้นอยู่จุฬา
่ ใช่ ใช่ครับ
นี่เขาจบแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ ไปคือตาม follow page เขาหรือว่าอะไรคะ
ไปกด follow YouTube Channel ของเขา
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งครับที่แบบเป็นเกี่ยวกับฟื้นฟูวิสายตาด้วยวิธีทางธรรมชาติ
ค่ะก็เลยสนใจ
ใช่ก็เลยแบบ ใช่ครับสนใจเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนแบบเราเริ่มรู้สึกว่าพอไปที่โรงเรียนเก่าเนี่ยแล้วไปอยู่หลังห้องเนี่ยปกติเนี่ยตอนอยู่หลังห้องเนี่ยมันมองได้เห็นชัดนะแต่
อืม
พอไปรอบนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันเบลอแล้ว ก็เลยแบบรู้เลยว่ามีปัญหาด้านสายตาแน่นอน
อืม
แต่อีกใจหนึ่งอ่ะเราก็ไม่อยากใส่แว่น
ค่ะ เราก็ไม่อยากใส่แว่น
ใช่ก็เลยแบบมีทางเลือกอื่นไหมนอกจากทำเลสิกแต่ปัญหาคือทำเลสิกมันก็เราก็กลัวเจ็บอีก
ค่ะ
มีผลข้างเคียงก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
แต่ตอนนั้นก็ไป follow page เขาแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะคะว่า ตอนนี้เดือนเมษายนนะคะ ต้นเดือนเรากำลังจะนี่ค่ะสงกรานต์เพลินสีเสื้อแมทช์กันเลยวันนี้นะคะ อีกไม่กี่วันจะสงกรานต์แล้วนะคะอันนี้ก็น้องบอสเข้ามาเมื่อเดือนมกราคมต้นปีนี้นะคะ มาจากเพจที่บอกนะคะ ชื่อน้องน้ำหวานเขาก็สายตาสั้นประมาณ 300-400 นะคะ ส่วน น้องบอสเนี่ยสั้น 200 นะคะ ตาขวา 200 ตาซ้ายค่าเท่าๆกันเลยค่ะ ขวาซ้ายนะ
อืม
ในวันที่เขามาหานะคะ ต้นปีก็ไม่ได้มีแว่นนะคะ จริงๆ 200 อย่างเงี้ย ถ้าไปร้านแว่นเขาตัดให้แน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าตัวเองที่บอกว่ากลับไปโรงเรียนเก่าแล้วเคยเห็นไปยืนอยู่ข้างหลังห้องมองไปเนี่ยมันชัด
อืม
แสดงว่าเขาต้องมีปัญหาแน่นอน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็รู้แล้วว่ามีสายตาสั้นแต่ว่าได้แวะเข้ามาหาที่นี่ก่อนเนอะเริ่มแรกเนี่ยน้องบอสยืนที่ 6 เมตรนะคะ เห็นแค่ตัวเดียวข้างบนสุดนะคะเนี่ย นะ ซ้ายขวาก็เช่นกันนะคะ โอเคก็ไม่อยากเลสิกเนอะเพราะมันสั้นน้อยจริงๆหมอเลสิกไม่แน่ใจบางคนอาจจะทำหรือไม่ทำไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
แต่ 200 ถือว่าค่าน้อยมาก คือเขาก็ทำได้แหละเพราะอายุประมาณนี้แล้วยังไม่ใกล้
อืม อืม
40
อืม
คุณหมอเขาก็อาจจะทำให้ถ้าแบบเพราะว่ามันถ้าไม่อยากใส่แว่นนะคะแต่ว่าโอเคเราเลือกวิธีแบบนี้เราก็เจ็บไม่เจ็บตัวด้วย
ครับ ครับ อืม
แล้วทำเป็นยังไงบ้างคะทำเป็นยังไงบ้างเอ่ยมาทำ
ก็ แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบ เริ่มเห็นค่าการเปลี่ยนแปลงครับก็เริ่มมองชัดขึ้นนะครับ
ชัดขึ้นเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าถึงมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากขนาดนั้นแต่แบบจริงๆมันแค่ตอนนี้ยัง3เดือนอยู่แต่เชื่อว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์ยังไงก็ต้องแบบดีขึ้นกว่านี้แน่นอน
แต่จริงๆวันนี้หรือหลายๆวันมาแล้วเนี่ยประมาณตั้งแต่ มีนานะ กุมภานี่ก็แตะบรรทัดสุดท้ายแล้วนะแต่อาจจะยังไม่คมชัดแต่น้องเขาเห็นแค่ตัวเดียวมีทั้งหมด7บรรทัดนะคะอันเนี้ย Snellen chart วันนี้ใช่ไหมน้องบอสเราอ่านมาได้ถึงนี่ถึงนี่นะ
อืม อืม
แต่ที่บอกว่าตรงนี้ดีไหมคมไหมเขาก็ดีขึ้นถูกไหมอันนี้ถามเขาตรงๆได้เลยเนี่ยบรรทัดที่2 3 4เป็นยังไงบ้างที่6เมตร
จริงๆถ้าแบบหลับตาปีๆแล้วก็มองครับมันก็แบบไอ้ช่วงบรรทัดบนๆเนี่ยมันก็ได้อยู่
ได้อยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือเริ่มชัด
ชัดใช่ไหมคะ
ชัดขึ้นครับ
แต่จริงๆวันนี้มันก็แตะบรรทัดรองบรรทัดสุดท้ายแล้วนะที่เราเขียนว่า
อืม
VA เนี่ยทีละตา 6/9 นะคะแต่ตา ซ้ายหนูจะ ดีกว่าใช่ไหมตาซ้ายเขาจะดีกว่าก็ใช้ชีวิตได้เล่าถึงการใช้ชีวิตดีกว่าสมัยก่อนที่ออฟฟิศเป็นยังไงคะ
ใช่ครับตาซ้ายจะดีกว่า ก็ปกติเลยครับก็คือนั่งหน้าคอม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วเบลอไหม
คือต้องบอกแบบนี้เรื่องสายตาสั้นเนี่ยมัน เริ่มมาเป็นปัญหาก็น่าจะ ปี2020เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยปี2020เป็นปีที่แบบกำลังเรียนจบเลย
ค่ะ
ใช่ครับมันก็แบบพอเรียนจบปุ๊บก็เริ่มทำงาน
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั่งหน้าคอมเนี่ยตอนนั้นมันก็อยู่ระยะมันก็ใกล้อยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้สังเกตว่าแบบสายตาเราเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืม อืมเรามารู้ว่าสายตาสั้นอีกทีก็ที่บอกว่าแวะไปโรงเรียนเก่าแล้วอะไรอีกนะอาจจะ
ก็ มันไม่ใช่แค่แวะไปโรงเรียนเก่าอย่างเดียวแต่ว่าตอนที่แบบคือที่บริษัทเนี่ยเขามีตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ตอนตรวจสายตาครับ
ค่ะโอเค อือหือ
ก็ผลปรากฏว่ามันสั้น หมอที่ตรวจเขาบอกว่ามันสั้นพอเราใส่แว่นปุ๊บเนี่ยเออมันชัด
อืม ก็ชัดขึ้นค่ะ
ใช่ครับเรารู้เลยว่า ใส่แว่นแล้วชัดและถอดแว่นแล้วไม่ชัดรู้เลยสายตาสั้นแน่นอน
ค่ะ โอเค อ่ะรู้ละเนาะเราก็ป้ายเป้ยไกลๆหรือว่าที่ทำงานมันก็เริ่มแบบเราก็มาสังเกตว่ามันสั้นจริงถูกไหมก็คือไกลมันเบลอขึ้นมาถูกไหมคะโอเคแล้วมาตรวจที่นี่มันก็อ่านได้แค่ตัวเดียวไง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
<laughs> อันแรกที่มาแต่ตอนนี้มันอ่านลงมาได้เยอะแล้ว
<chuckles> ครับ
ก็ผลลัพธ์แล้วกันน้องบอสก็มันค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็นจริงๆก็น่าจะพอใจได้ระดับใหญ่แล้วนะมันลงมานี่แล้ว
<chuckles>
มันก็เห็นดีขึ้นไหมเราสังเกตจากสิ่งที่สมัยก่อนไกลๆไม่เห็น ดีขึ้นยัง
มันก็จริงๆตรงนี้ยังไม่ได้สังเกตแต่ว่า ถ้าให้เดาก็น่าจะดีขึ้นเนี่ยแหละครับ
ค่ะเพราะผลลัพธ์ก็ดีขึ้นไง
<laughs> ครับ ครับ
น้องบอสใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค อาทีละตาก็อย่างที่บอกตาซ้ายเขาจะดีกว่านะคะแต่ตาซ้ายก็อ่านแตะใกล้ๆบรรทัดสุดท้ายแล้วตาขวาอาจจะรองบรรทัดสุดท้ายนะคะ
ครับ
VA 6/9 นะคะ
อืม
โอเคน้องบอสมีอะไรอยากจะบอกไหมว่าการทำวิธีแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมคะ
มันเป็นไปได้แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นวิธีทางธรรมชาติ
อืม อืม
ครับ
ยากไหม
ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากหรอกครับแต่ว่าเราต้องเหมือนแบบต้องมีวินัยมากพอ
มีวินัยค่ะ
ใช่เพราะถามถึงเหตุส่วนตัวแล้วเนี่ย คือมันมีหลายวันมากๆเลยที่แบบเอ้ยไม่อยากทำเพราะว่าบางทีแบบ
ค่ะ
เราทำงานเสร็จก็เหนื่อยแล้วอยากใช้ชีวิตส่วนตัวของเราบ้างอยากทำธุระส่วนตัวของเราบ้างแต่ว่าแบบเอ้ยเพื่อแบบผลลัพธ์ที่ดีอะเราก็ต้องแบบอดทนทำ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วที่บอกอดทนทำทำอะไรบ้างคะ
ทำ eye exercise ครับไม่ว่าจะเป็นแบบโยนบอล
โยนบอล
นวด
นวด
นวดคอนวดตาอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะค่ะ แล้วมีใส่แว่นฝึกตาด้วยไหม
ใช่ครับแล้ว
กี่นาทีคะ
ใส่แว่นฝึกตาครับก็คือใส่บวกสามก็ตอนที่แบบเล่นจอ
ใส่กี่นาที เล่นจอดีมาก
ใช่ครับ
ค่ะก็ถือว่ามีแบบเขาเรียกให้ความร่วมมือแล้วก็ตั้งใจอยู่นะแต่จริงๆก็แอบขี้เกียจนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรไม่อยากให้เครียดมากแต่ว่าเขาทำเขาเรียกว่า
ครับ
key exercise หรือว่าอันที่อยากให้ทำอะสำคัญสำคัญอ่ะน้องบอสทำอยู่แล้ว
ครับ
นะคะที่ฟังจากเมื่อกี้มันก็จะทำให้ต่อเนื่องและผลลัพธ์ดีเพราะว่าน้องจบไปคอร์สหนึ่งแล้วเขาต่อคอร์สด้วยนะคะ อะไรที่ทำให้อยากต่อคอร์สเนี่ย
เพราะว่าเห็นว่าแบบเออมันเห็นถึงความเป็นไปได้ครับหลังจากที่แบบเราตรวจมาเรื่อยๆเงี้ยแล้วแบบผลลัพธ์ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะจบคอร์สเนี่ยแต่เรารู้เลยว่าถ้าเราต่อคอร์สเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องดีขึ้นกว่านี้แน่นอน
อืม
ก็เลยมั่นใจเลยต่อคอร์สครับ
ดีค่ะก็ดีใจนะคะที่ตัดสินใจทำแล้วก็ทำต่อเนื่องด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
ครับ
อันนี้คือความดีใจร่วมด้วยเราก็ อ่ะก็หนึ่งเขาตัวเองเขาไม่อยากใส่แว่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็อยากเห็นดีมากขึ้นในอายุขนาดนี้ยังไม่อยากเลสิกดีมากๆเลยค่ะก็เป็นวิธีทางที่ว่าช่วยบอสได้เต็มที่ที่สุดแล้วล่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
โอเคทิ้งท้ายจบนิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้จะฝากอะไรดีสำหรับใครที่มีปัญหาด้านสายตานะครับ ก็ลองมาดูครับ เป็นวิธีทางธรรมชาติปกติเนี่ยคือพูดถึงสายตาเนี่ยเราต้องใส่แว่นใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้วิธีทางธรรมชาติเนี่ยที่ไทยก็เท่าที่ได้ยินก็น่าจะมีที่เดียวแหละก็เลย
<laughs> ค่ะ
อยากจะให้ลองดูวิธีใหม่ๆใช่ครับ
อายุ เท่าไหร่ก็ได้เนาะ ใช่ไหมคะน้องบอสอันนี้น้องประมาณเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ทำงานได้ปั๊บหนึ่งละ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะถือว่าดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ